ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่วัดพระพุทธบาทภูควายเงินนะคะ อำเภอเชียงคานจังหวัดเลยนะคะคุณผู้ชมแหม่มถ่ายรูปของพระพุทธบาทรอยพระพุทธบาทให้คุณผู้ชมได้รับชมด้วยนะคะ ที่นี่ก็ตรงนี้จะเป็นคำบูชารอยพระพุทธบาทนะคะ เขาก็ให้ตั้งนะโมสามจบแล้วก็ พูดตามที่เป็น คำบูชาค่ะ แล้วก็ในวัดนี้นะคะก็จะมีไม้ใหญ่ๆเป็นประตูค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ อยู่ที่ อำเภอเชียงคานจังหวัดเลยนะคะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ